สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพ่อแล้วนะครับวันนี้ได้ไก่ต้มน้ำปลามาได้ครับแซ่บๆปีกไก่ปีกกลางกับตีนไก่
แซ่บๆกันครับ
นี่โอ้ย จับหูดเลยเฟรม
เปื่อยๆนะครับ
<laughs> อืม
ปลากินโชว์
อืม
อืมครับ
หูดทีเดียวเลย ปืดเลย
ละลายในปาก
ละลายในปากเลย
จิ้มหอม
กินกับข้าวเจ้าได้มั้งเนี่ย
อืม แซ่บไปเลย
มะเขือเทศ
อืม
ปุ๊ทีเดียวเลย ไม่ได้พ่อกันโดน
อืม
<laughs> ใส่เสื้อสีเดียวกันนะครับเฟรม <laughs> ถิ่นมัน
ในพอตีน
เปื่อยจัง
อืม แบบละลายในปากเลย
ถ้ามาต้มน้ำปลาผู้ใดกับย่านมันเข้มเนาะ
อืม
มันบ่เข้มเนะ น้ำปลามันเข้มเนอะบ่คิดว่าเข้มจริงๆมันบ่เข้ม
อื
แซ่บแซ่บกินง่ายผม
ม
น้ำจิ้มก็แซ่บ
เข้ากัน
ปีกกลางยังไงเนี่ย สดน้ำ
สดเลยป่ะ
เห็นบ่มันบ่เข้มแซ่บ
จ้ะ ตีนไก่
ตะกี้พ่อกับบ่ฮู้เด้ว่าเขาเฮ็ดจังได๋ต้มน้ำปลาโอ้ยผู้ใดกินได้ดอกต้มน้ำปลามันเข้มได้หรอวะ
อืม
กินได้จังได๋ดอก ตอนนี้มักเลยแซ่บแฮง
อืมจิ้มน้ำจิ้ม
ปีกเต็มมัน
อืม
ลอยมาอันหนึ่งตัวเนี่ยมันหลงมา
มีตัวลง มันคล้ายๆพะโล้แต่มันบ่แม่น
นั่น
ตอนแรกเพิ่นนึกว่าพะโล้นะ
ตื่นขึ้นมาแม่นิ่มต้มไปแต่เช้านี่นะ เปื่อยดีแฮง หูตกที่เดียวเลย
อืม
เดี๋ยว
เปิดฮะ
เสียงบื้อๆบ่เสียงอย่างเดิมเสียงพัดลมมันฮ้อนบ่เปิดบ่ได้
เอาละฮ้อนแล้ว ขยับจักหน่อยก็ฮ้อน คือมันก็สิหลับ
มันฮ้อนดีค่าไฟพุ่งแท้ๆอยู่บ่ได้ ฮ้อน บ่เปิดพัดลมหนังอยู่ซื่อนี่เหี่ยซึมเลย
พอออกกำลังกาย
<laughs> ขยับตัวได้บ่ได้ฮ้อน
อืม
ค่าไฟแท้ๆล่ะ
อืม เบิดไว้ก็จะมันกินไปเนี่ย มันเปื่อยไงแบบ กินละลายแล้ว
มันเปื่อย
อืม หูดเลยพี่น้อง
กองเป็นภูเขาเลย กระดูก ขนาดแกงนี่มันเปื่อยยุ่ยๆเลย ยุ่ยออกดีขนาด
โปรตีนพอดี
แซ่บแซ่บ คุณตายพ่อผมเนี่ย
ใช่
เปื่อยๆนุ่มๆ
เกลี้ยงถาดนะ
เสียงเดียวเป็นกระดูก
อืม
<laughs> หูดเบิด ว้าแซ่บแห้ง บ่ได้พ้อกันโดน หายหน้าหายตาไปโดนยังกินยังแซ่บ คือเก่า <laughs> ไป อิ่มแล้วก็สิพากันไปเนาะ เอาเด้อครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินด้วยครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ